วันนี้มาดูลูกชายแข่ง บาสเกตบอลค่ะ วอลเล่ย์บอลเนาะไม่ใช่บาสเกตบอลเอออันนี้ ลูกชายเบอร์32โอ้ นี่ค่ะ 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 ทีมเขาก็ ลูกชายจะใส่สีขาว I put in YouTube. I put in YouTube. <laughs> That's so little. <laughs> มีแต่คนตัวน้อยๆ ลูกชายมีแต่คนตัวน้อยๆค่ะ ทีมลูกชาย นี่ นี่ อะฮะ เบอร์32ค่ะ ทุกคน เบอร์3ก็ตัวน้อยๆ เบอร์12ก็ตัวน้อย <laughs> มีแต่คนตัวน้อยๆ นี่ ลูกชายกำลังถือบอลอยู่ นี่จ้ะ นี่จ้า นี่ นี่ เสียงรองเท้าดังจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าด กำลังวอร์มกำลังวอร์ม ปิ้นกางเกงเหมือนนักมวย เป็นเจ้าภาพนะคะ เป็นเจ้าภาพ นี่ค่ะ ลงไหมเนี่ย โอ๊ย ไม่ลง อะฮะ มาเชียร์ลูกชายค่ะทุกคน มาแบบแม่ย่าด้วย แม่ย่า สามีก็มา เราให้ความสำคัญกับลูกนะคะ ให้ความสำคัญกับเขา